เอาล่ะเรามากดช็อกโกแลตบาร์ให้แอลลี่กันเลย ไม่ ไป รีบกินกัน วางเลยแล้วก็มัม เอางี้เลยเหรอ ถ้าไม่เอางี้จะเอาไงอะเพื่อนเขามารอกันหมดแล้วอะก็จริงอะรีบไปสิรออะไรอะก็รอเธอนั่นแหละ ไม่เป็นไรเพราะพวกเรารีบกินเพราะว่าพวกเราจะได้คุยกันเยอะๆไง เพราะว่าอีกประมาณอีก2 นาทีก่อนที่พวกเราจะเข้าห้องเรียนอะนะ แต่ว่าก่อนเข้าห้องเรียนบางทีครูมาเลทไง เธออยู่ไปก่อนเลยโอเค เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบ่งไปตามคู่นะทุกคนอย่าลืมคู่ตัวเองละกันนะและสามารถซ้อมกับคู่ตัวเองได้นะในตอนเลิกเรียนหรือจะไปซ้อมกันด้วยกันทั้งหมดเลยก็ได้ ฉันว่าพวกเราไปซ้อมกันทั้งหมดเลยดีไหม ทุกคน แล้วเรนน่ะเธออยากไปกับพวกเราไหม ก็ได้นะ เอาล่ะสรุปทุกคนจะไปด้วยกันไหม เอา โอเคงั้นทุกคนไปนะโอเคตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาเรียนแล้วใช่ปะขอฟังเสียงแป๊บนึงนะ กริ๊งทุกคนเข้าห้องเรียน เอาล่ะเข้าห้องเรียนครั้งนี้ฉันจะไม่ได้ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูตอนเย็นเพราะตอนเย็น มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจก่อนนะคะทุกคนงั้นไปก่อน นะตอนเย็น นี่เย็นและเก็บของดีกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆ ฉันลืมไปฉันลืมหนังสือบนห้องฉันลืมไปเลยพีทไม่เตือนฉันเลยสรุปก็ลืมจริง พีทเธอไม่เตือนฉันเลย พีทเธอไม่เตือนฉันเลยนะดีนะยังจำได้อยู่ ตั้งแต่คลิปแรกเลยค่ะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดู EP ก่อนๆก็อย่าลืมไปดูนะเดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องกัน เดี๋ยวฉัน วันนี้ครูให้ตอบคำถามนะฉันก็เลยได้ออกมาคนแรก ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เพราะอะไรนะคะทุกคนฉันเร็ว เพื่อนเขายังไม่ถึงไหนเลยฉันยกแล้ว <laughs> อะไร เบอร์รี่เดี๋ยวเรามารอเพื่อนๆกันเลยนะ เดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่าหน้าห้องน้ำเพราะเราไม่ได้เอาให้ดูนะเพราะตอนเรียนหลังเลิกเรียนเสร็จ เฮ้ยพี่เขาทำอะไรอ่ะทำไมพี่สวยจังได้พี่ได้ยินนะน้อง ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ โอ้ย เหนื่อยจังเลย พีทงั้นเดี๋ยวฉันขอจองไว้ตรงนี้ก่อนนะโอเค คุณลุงพาลงคะอยากให้หนูช่วยทำงานไหมคะอ้าวหนูทำได้จริงเหรอจ๊ะ ได้ค่ะพีทเธออยากทำด้วยไหม เอาสิฉันอยากทำด้วย มา ขอบคุณนะจ๊ะ คุณลุงเก๋เลี้ยว คุณลุงปวดหลัง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่เป็นไรหรอก งั้นเดี๋ยวคุณลุง ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ใครมันดื้อมาทำแบบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรครับ โอ้โห ถ้าพูดอย่างนี้ชัวร์เลย ชิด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 แล้วก็มาทำความสะอาด ชึบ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  มางานพีงั้นเธอเป็นคนถือมานะ โอเค ชึบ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 ขอน้ำเพิ่มหน่อย อันนี้ดุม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  ชึบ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  เอาล่ะตรงคุณลุงคะเอาแค่ตรงไหนเหรอคะเอาแค่ตรงนั้นเสร็จก็พอแล้วจ้ะเพราะว่าคุณลุงทำเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะเรียบร้อยแล้ว คุณลุงเดี๋ยวหนูเอากลับไปที่เดิมให้นะ อีหนักจังเลยเดี๋ยวฉันช่วย ไหนอะ เนี่ยช่วยอยู่ช่วยทั้งตัวเธอเลยดิมันทำให้ยากกว่าเดิมนะเอาขอโทษ มา ระวังกระเป๋าก่อนกระเป๋าพวกเราหนักมากเลย <laughs> ฉันเรียบร้อยแล้วนะฮิฮิฮิทุกคน อาจจะงงละสิว่าทำไมเร็วไม่รู้เหมือนกันทำไมเร็ว ฉันลืมล็อกเกอร์ตัวเองได้ไงเนี่ย ขี้ลืมจังฉันอะ มาเรียบร้อยฉันเขียนไว้แล้วว่าฉัน ต้อง ใส่กับใคร ใส่อะไรเต้นกับใคร สวัสดีมาแล้ว เดี๋ยวฉันรอคนอื่นมาก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอย้ายฝั่งนะ ไม่มีอะไรไม่ว่ากันหรอกมา คนต่อไปเลย ฉันก็มาได้คนต่อไปนะทุกคนผมต้องขึ้นไปชั้น2อะสิโอ้โหขี้เกียจขึ้นชะมัดเลย อยากเข้ามาคนแรกๆจึงจะได้ไม่ต้อง มาหา ความจริงผมก็เคยต้องใส่แว่นนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่า ผมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะความจริง แต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่มากกว่าอ๋อลืมไปนะขึ้นตรงนี้ เธอเปลี่ยนที่เหรอไอซ์ ใช่แล้วฉันเปลี่ยนที่เพื่อจะได้มาคุยกับเธอไงล่ะ Thank you นะ โอ้โหสวีทเวอร์ เธอก็อย่าไปแซวเขาสิเขาก็แค่อยากเล่นกันอ๋อลืมไปฮิฮิขอโทษขอโทษ มาคนต่อไปกัน เอาล่ะก่อนที่จะมาดูว่าคนต่อไปคือใครแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะคะทุกคน งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เยอะๆนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย